การเปิดบัญชีม้ามีความผิดอะไรบ้างคะ
ผิดกฎหมาย 3 ฉบับ ฉบับแรก ฉ้อโกง และฉ้อโกงประชาชน ฉ้อโกงธรรมดา โทษจำคุก 3 ปีปรับ 60,000 ถ้าฉ้อโกงประชาชนหลายคนโอนอ่ะ 5 ปีปรับแสน แล้วก็พรบป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี อันนี้จำคุก 3 ปีปรับ 300,000 สำหรับไอ้คนที่ชวนเปิดโฆษณานี้จำคุกตั้งแต่ 2 ปี 5 ปี ปรับตั้งแต่ 200,000 ถึง 500,000 แล้วก็เข้าพรบฟอกเงินด้วย อันนี้หนักหน่อยจำคุกตั้งแต่ปีถึง 10 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 จะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ เพราะอะไรมันเป็นจุดเริ่มต้นของการนำเงินที่มันผิดกฎหมายโอนเข้าผ่านบัญชี บางคนก็เป็นเรื่องของฟอกเงิน หรือได้เงินจากการทำอะไรที่มันผิดกฎหมายถึงบอกว่าโดน 3 ตัวนะหนักหน่อยดังนั้นจะอ้างว่าเอ้ยถูกหลอกให้เปิดบัญชีม้ามันเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องไปธนาคารไงเปิดบัญชีมันเปิดผ่านแอปอะไรได้ไงแล้วได้เงินมาแรงจูงใจฉ้อโกงนี่ก็จะเป็นทั้งตัวการและผู้สนับสนุนเลยนะเพราะว่าเขาเอาชื่อบัญชีเราไปใช้อะเราเป็นเจ้าของบัญชีไอ้ใครที่โดนบัญชีม้าเข้าไปนะตำรวจเรียกนะโคตรเหนื่อยเลยบางทีผู้เสียหายที่เขาโอนเงินไปอ่ะเขาโอนที่เชียงใหม่ก็ต้องไปตามหมายที่เชียงใหม่ไปหาตำรวจที่เชียงใหม่เขาโอนที่ปัตตานีหมายตำรวจก็ปัตตานีเขาโอนที่นครพนมหมายตำรวจนครพนมเขาโอนที่ตราดหมายตำรวจก็ตราดคืออย่าลองเลยไม่คุ้มไปตามหมายเรียกนี่วิ่งวุ่นเลยโคตรห่วงเลยบัญชีม้าเนี่ยไม่คุ้มกับเงินจ้างเลยมันเป็นช่องทางให้พวกมิจฉาชีพมันใช้ก่อเหตุหลอกลวงผู้อื่นก่อเหตุกระทำความผิดประมาณนี้อย่าไปทำเลยรับจ้างเปิดบัญชีในฝากเตือนพี่น้องประชาชนเลยลุงป้าน้าอานะหรือเด็กๆลูกเด็กเล็กแดงอย่าทำลูกโดน3เรื่องเลย3กฎหมายเลยอย่าลองเลยมันไม่คุ้มอ่ะได้เงิน 400-500 1,000 2,000 4,000 5,000ไม่คุ้มเลยเลิกได้เลิกนะจ๊ะ